ว้าว
โห เออเอออันอย่างเงี้ยน่ากินเลย เป็นข้าวโพดสตรอเบอรี่
ค่ะ ไม่ต้องราดเยอะก็ได้ค่ะ
ใส่นี้ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
เอาสิ
อยากกินเหรอ
เอาอันนี้ได้ไหมคะ
เออ อันไหนอันนี้เหรอ
ถ้าไม่ใส่ก็อร่อยเหรอคะ
มันจะทานง่ายกว่าเพราะมันจะแข็งอะค่ะพอโดนความเย็น
อ๋อ โอเคไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะถ้างั้น
แต่เด็กบางคนชอบ
ค่ะ
เอาอุ้ม
ชิมสิ
ลองลองชิมอันนี้จะเป็นอะไรนะ
ไม่ได้เลย
มันมันเย็นมากเลยใช่ปะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เดินฟันมากเลยมึง
เออมันออกจมูกเลยอ่ะเมื่อกี้อะ
แบบ
พอละ
มังกรพ่นควัน
ปลาเอาปลาลองดิ
ปลาลองมามาดามเลย
ไม่กล้าลองอ่ะ
เอาเอาแบบให้ออกจมูกอ่ะ
เดี๋ยวฟันกูพัง สิวมึงลองไหม
ลองดูแบบเบาๆไม่ต้องอย่าอย่าใช้ฟันกัดก็ได้ใช้ลิ้นแตะมันอ่ะ
ไม่กล้ากินอ่ะ
เอาอะไรสีสีขาว ใส่อะไรนะ
เห็นมันปะ กัดเลยกัดกัด
กูไม่กล้ากินเลยอ่ะเห็นหน้ามึงแล้วอ่ะ
อืมมันกินได้มันกินได้
กินได้เออมันไม่ได้เย็นขนาดนั้นขายให้ปลามันหน่อย ไอ้เหี้ยเป็นขนมที่ฮาดีว่ะ
มันสำลักอ่ะ
มึงมันแข็งหมดแล้วดูดิ
เออไอสตรอเบอรี่ แต่เมื่อกี้ของมือออกทางรูจมูกเลยอะ แบบอย่างยาวอะ
ไม่มันรู้สึกสำลักควัน